งัดขึ้นแล้วก็สองงัดลงแล้วก็สามงัดขึ้น
เดี๋ยว
ครับ
เฮ้ยโห โอเคครับมาวันนี้ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Bikerbuffet ทุกคนนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์ก่อนนะครับก่อนชมคลิปนะก็วันนี้ผมอยู่กับ Honda CBR 1000 Triple R นะครับ RR-R sp นะครับต้องขอบคุณนะครับพี่การนะครับจากทาง Honda นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยว ไม่ใช่
เอารถผม
เอาเหรอแล้วคันนั้นน่ะ
คันนั้นก็รถผม
โอ้โหเอ๊ะเราไปลองกัน
คันนี้ต้องใส่เกียร์กลับนะครับ
เกียร์กลับ
หนึ่งงัดขึ้นแล้วก็สองงัดลงแล้วก็สามงัดขึ้น
เดี๋ยว
ครับ
มาอึ๊บเฮ้ยรถเบามากเลยอ่ะ มาโอ้โหหน้าจอ
พี่พกกุญแจไปด้วยครับ
อ่ะ อ๋อ มาครับไปครับพี่น้องครับ Test Ride CBR 1000 RR-R นะครับโอ้โหตื่นเต้นว่ะ มาครับไปกันเอา warm up ก่อนไม่เอาแรงมาก โอ้โหตื่นเต้นอ่ะ มุมกล้องเห็นปะวะ ไปเลยไป เป็นเกียร์กลับครับ เฮ้ยโอ้โห รถพลิกง่ายมาก เอา warm up ก่อนแล้วกันเรายังไม่คุ้นรถ โอ้โห ทำไมรถมันพลิกง่ายมากเลยอ่ะ อุ้ยมันไม่ต้องดึงตัวเยอะเลยเนี่ย โอ้ย โอ้โหเพื่อนเพื่อนครับ โอ้โห โห โอ้ใช้ได้ โอ้โห โค้งมันแบบ พลิกง่ายมากเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดจะบรรยาย แต่อันนี้เขาปรับโหมด power ไม่ได้แรงมากนะฮะเป็นโหมดกลางๆ เพราะว่าผมก็ไม่คุ้นรถ นี่ขนาดไม่คุ้นรถนะเนี่ย โอ้โห รถ control ง่ายมากครับ โอ้ ดึงรถไม่เหนื่อยเลยอะ เบรกก็ดี คอยดึงไปครับ โอ้โห ไปครับไป โอ้โห โอ้ รถมันดึงง่ายมากเลยอะ เหมือนผมโดนจี้ตูดอยู่ครับ โอ้โห โอ้ย โอ้โห ไปครับ ZX รถมันดีมากอะ สุดจะบรรยายอะ quickshifter up down โอ้ ขี่ไม่เหนื่อยอะ รถมันดีจริง โอ้โห โอ้ยประทับใจว่ะไม่เคยขี่ตัวพันคันไหนแล้วประทับใจขนาดนี้เลย โอ้ยมีท่อยิงด้วย โอเค หมดโค้งนี้เดี๋ยว เท่านี้ก่อน เราไปลองคันหนึ่ง โอ้ สุดยอด โห สุดยอดมาก โอ้ สรุปเลยโดยรวมรถน้ำหนักเบาเข้าโค้งง่ายพลิกรถง่ายดูดโค้งมากนะครับ โอ้โห พี่น้องครับ รถนิ่งมากอ่ะนะครับ ก็ยังไงครับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับข้างล่างในช่อง Bikerbuffet อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะพาไปไหนนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.